สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับอิงอีกครั้งนะคะ ที่นี่ Better Story Podcast นะคะ วันนี้อิงอยู่ในช่วงของ nowshowing อีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็สำหรับหนังภาพยนตร์นะคะ ที่อิงจะมารีวิวในวันนี้นะคะ ก็คือเรื่อง Enola Holmes ค่ะEnola Holmes เนี่ยนะคะ เป็นเรื่องที่เพิ่งออกมาใหม่เลยนะคะ แต่จริงๆเนี่ยเนื้อเรื่องก็ไม่ได้ใหม่มากนะคะ เพราะว่าดัดแปลงมาจากหนังสือนะคะ เป็นหนังสือชุดรหัสไขคดีชื่อเดียวกันนี่แหละค่ะ ก็คือ Enola Holmes นะคะ เล่าถึงหนังก่อนแล้วกันเนาะสำหรับหน้าหนังของเรื่องนี้นะคะ จะพูดถึง เป็นการย้อนยุคนะคะ เป็นหนังพีเรียดนะคะ ก็จะย้อนไปสมัยอังกฤษโบราณเลยนะคะ แต่ว่าด้วยความที่หน้าหนังเนี่ยเป็นอังกฤษแบบย้อนยุคแต่งตัวสวยๆ ใส่ชุดใส่คลอเซ็ตนะคะ แต่ว่าวิธีการเล่าเรื่องนะคะ ก็คือใหม่มากนะคะ โดยใช้การเบรกกำแพงที่ 4 แล้วก็คุยกับคนดูเป็นระยะนะคะ ก็จะให้ความรู้สึกเหมือนเรากำลังดู vlog ของยูทูบเบอร์แบบวัยรุ่นสมัยใหม่มากๆเลยนะคะเอามาดูเรื่องย่อกันก่อนนะคะ Enola Holmes นะคะ ก็คือในเรื่องนี้นะคะ ถูกดีไซน์ให้เป็นน้องสาวคนเล็กสุดนะคะ ของ Mycroft แล้วก็ Sherlock Holmes นั่นเองค่ะ ที่อยู่มาวันหนึ่งนะคะ ตื่นมาก็พบว่า แม่เนี่ยหายไป ทำให้ต้องออกตามหานะคะเอโนล่าเนี่ยอยู่กับแม่แค่2คนนะคะ โดยที่คุณพ่อเสียชีวิตไป แล้วก็ Mycroft แล้วก็เชอร์ล็อกโฮมเนี่ย ก็หลังจากที่เขาเติบโตออกจากบ้านไปนะคะ ก็ทำให้เอโนล่าอยู่กับแม่แค่2คนอยู่มาวันนึงแม่ก็หายไป แล้วไมครอฟแล้วก็เชอร์ล็อกเนี่ยค่ะ ได้ รับจดหมายนะคะ จากเอโนล่า แล้วก็เลยกลับมาที่บ้าน แล้วก็มาช่วยเอโนล่าตามหาแม่นะคะ แต่ว่าเอโนล่าเนี่ยก็ได้ไปเจอกับแม่เนี่ยได้ทิ้งรหัสอะไรไว้บางอย่างนะคะ ทำให้เอโนล่าเนี่ยต้องไปแก้รหัส แล้วก็ หนีออกจากบ้านไป ทำให้พี่ชายทั้งสองคนเนี่ยก็ตามหานะคะ ก็คือในเรื่องเนี่ยก็จะพยายามเล่าว่าเอโนล่าเนี่ยมีความสามารถในด้านการถอดรหัส แล้วก็สืบสวนที่คล้ายกับเชอร์ล็อกนั่นเองค่ะ แล้วก็ช่วงกลางๆ แล้วก็ท้ายๆนะคะ เอโนล่าเนี่ยก็ได้ไปพบเจอผู้คนมากมายนะคะ แล้วก็ได้มีโอกาสเข้าไปช่วยไขคดีที่ยิ่งใหญ่นะคะ แล้วสุดท้ายเนี่ยก็ค้นพบว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนที่ชอบอะไรหรือว่าเกิดมา ทำอะไรแล้วก็จะไปทางไหนต่ออะไรแบบนี้ เนื้อเรื่องเนี่ยจะบอกว่าพล็อตนี้อะค่ะ ฟังดูเป็นพล็อตวัยรุ่นยุค 2020 มากๆเลยนะคะ เพราะว่าพูดถึงการ เป็นตัวของตัวเองนะคะ พูดถึงการยืนหยัดเพื่อสิ่งที่ตัวเองเชื่อมั่นนะคะ ในขณะที่ยุคสมัยนะคะ หรือว่าหน้าหนังในหนังเนี่ยโทนเนี่ยเล่าเป็นอังกฤษโบราณนะคะ ซึ่งก็จริงๆแหละถ้าเป็นในยุคนั้นเนี่ยเอโนล่าก็ดูจะผิดแปลกจากเด็กผู้หญิงในสมัยนั้นไปมากนะคะ เพราะว่าเด็กผู้หญิงในสมัยนั้นจะถูกขัดเกลาให้เข้าโรงเรียนที่ชื่อว่า Finishing School นะคะของอังกฤษก็คือว่าแบบ ไปโรงเรียนการเรือนอะไรแบบนี้เข้าไปก็ต้องไป นั่งยังไงทานอาหารยังไงหัวเราะยังไงอะไรเงี้ยก็จะมีอาจารย์สอนหมดนะคะแต่ว่าเอโนล่าเนี่ยก็ดู outstanding นะคะดูโดดเด่นออกมาจากเด็กผู้หญิงในสมัยนั้นจริงๆนะคะโดยมีจุดเด่นนะคะก็คือความอยากรู้อยากเห็นนะคะแล้วก็การอยากเรียนรู้ไม่สิ้นสุดนะคะการชอบเรียนรู้นะคะที่ทำให้ตัวละครเนี่ย นำพาไปสู่เป้าหมายได้ในตอนท้ายนะคะก็ถือว่าเป็นจุดเด่นของเอโนล่านะคะ อย่างที่บอกนะคะว่าพล็อตเรื่องนี้นะคะดัดแปลงนะคะมาจากหนังสือไขคดีที่มีชื่อชุดว่า The Enola Holmes Mystery นะคะโดยนักเขียนที่มีชื่อว่า Nancy Springer นะคะซึ่งก็มีหลายๆเล่มมากนะคะเล่มนี้เนี่ยน่าจะมีชื่อว่า Missing Mother นะคะประมาณนี้ ส่วนนักแสดงนะคะหลักๆเลยเนี่ยก็คือหลายๆคนนะคะที่เคยดูเรื่อง Stranger Things นะคะก็น่าจะจำกันได้กับน้องคนนี้ก็คือ Millie Brown นะคะตอนนี้ก็โตขึ้นมากนะคะสวยขึ้นอย่างไม่ต้องสงสัยแล้วก็ฝีมือการแสดงดีมากนะคะ สำหรับการแสดงในฉากที่ยากของมิลลี่นะคะที่คิดว่าน่าจะค่อนข้างยากแล้วก็มิลลี่เองก็น่าจะต้องปรับทัศนคติเยอะนะคะก็คือน่าจะเป็นช่วงที่แสดงสลับนะคะระหว่างที่แสดงอยู่ในฉากก็คือมีกำแพงปิดหมดทั้ง4 wall นะคะจนกระทั่งเบรก1 wall เพื่อหันมาคุยกับคนดูอย่างเงี้ยค่ะ รู้สึกว่ามิลลี่เองนะคะได้ให้สัมภาษณ์ไว้ในเบื้องหลัง behind the scene เนาะว่า เขาก็รู้สึกเหมือนกันว่า ระหว่างที่เขาหันมาคุยกับกล้องหรือหันมาคุยกับคนดูเนี่ยเขาอยากรู้เหมือนกันว่าตัวละครคนอื่นเนี่ย เขาคิดว่าเขาทำอะไรหรือเขาคิดว่าเป็นยังไงหรือว่าฟีดไปเลยอะไรแบบนี้ค่ะประมาณนั้นซึ่งก็ มิลลี่นะคะก็ถือว่าทำได้ดีเลยแต่ว่าสำหรับอิงรู้สึกว่ามันออกแนว vlog ไปนิดนึงเนาะแต่ก็อย่างว่ามันเป็นวิธีการเล่าเรื่องแบบใหม่ ของหนังสมัยนี้ที่ก็เน้นฉายในสตรีมมิ่งมากกว่าที่จะฉายในโรงภาพยนตร์ใหญ่ๆนะคะส่วนเด็กผู้ชายหนึ่งเดียวในเรื่องนี้นะคะขอบอกเลยว่าดีงามทุกการปรากฏตัวมากๆเลยนะคะกับน้องผู้ชายคนนี้ที่มีชื่อว่าหลุยส์พาทริกนะคะเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงมาเลยนะคะก็ เรื่องนี้นะคะก็ดูหล่อมากนะคะโดยเฉพาะยิ่งแต่งตัวเป็นอังกฤษโบราณยิ่งเข้ากับหน้ามากเลยนะคะ อีก2คนที่จะพูดถึงก็คือพี่ชายที่โด่งดังนะคะของเอโนล่านะคะก็คือเชอร์ล็อกกับไมครอฟนะคะสำหรับในเรื่อง Enola Holmes นะคะผู้ที่รับบทเชอร์ล็อกนะคะก็คือเฮนรี่แควิลนะคะที่น่าจะมีชื่อเสียงมาจากเรื่อง The Witcher นะคะ ไม่พูดถึงไม่ได้นะคะกับอีก2คนที่ได้รับบทเชอร์ล็อกเช่นกันนะคะเพราะว่าอย่างที่ทราบกันดีว่าเชอร์ล็อกโฮมเนี่ยเป็นตัวละครที่โด่งดังของงานจากเซอร์อาร์เธอร์โคนันดอยนะคะที่เอามาทำเป็นซีรีส์เอามาทำเป็น ภาพยนตร์นะคะหลายเวอร์ชันมากเลยนะคะสำหรับอิงก็มีเวอร์ชันที่โดดเด่นที่อิงจดจำได้นะคะก็คือจะเป็น แสดงโดยเบเนดิกคัมเบอร์แบชนะคะก็คือในซีรีส์เรื่องเชอร์ล็อกนั่นเองค่ะที่ก็ จะเล่าเรื่องความสามารถพิเศษของเชอร์ล็อกนะคะในการ ไขคดีด้วยความสามารถพิเศษต่างๆนะคะกับอีกเวอร์ชันหนึ่งที่เป็นภาพยนตร์นะคะก็คือ Sherlock Holmes นะคะแสดงโดยโรเบิร์ต ดาวนีย์จูเนียร์นั่นเองค่ะก็ถือว่าเป็นบทบาทที่ได้ถูกเอามาทำเป็นงานหลายๆชิ้นให้ได้ดูกันนะคะแล้วก็มีนักแสดงหลากหลายนะคะให้ได้เลือก รับชมกันนั่นเองนะคะส่วนบทของ Mycroft เนี่ยอันนี้ก็แอบตกใจเหมือนกันนะคะตอนที่ search ว่าใครมาเล่นเป็น Mycroft นะคะเพราะว่ารู้สึกว่าหน้าตาคุ้นๆแต่ว่า พอติดหนวดหรือว่าดูเข้มขึ้นก็เลยแบบ จำไม่ได้นะคะปรากฏว่าเขาคือแซมคลาฟลินนะคะจาก The Hunger Game นะคะที่รับบทฟีนิกซ์นะคะหรือว่าพระเอกจาก หนังเรื่อง Me Before You นะคะที่เล่นคู่กับเอมิลี่นั่นแหละคือพอมาเรื่องนี้เนี่ยเล่นเป็น Mycroft ใน Hunger Game กับใน Me Before You เขาค่อนข้างน่ารักสดใส charming แต่ว่าพอมาเล่นเป็น Mycroft เนี่ยก็คือดูโตขึ้นติดหนวดนะคะแล้วก็เล่นเป็นบทเคร่งขรึมอะไรเงี้ยอิงก็เลยทำให้อิงจำเขาไม่ได้จริงๆนะคะพอรู้สึกว่าหน้าตาคุ้นๆแต่พอมา search ดูคือแบบอ้าวนี่คือแซมคลาฟลินเองหรอประมาณนี้นะคะก็ใครที่สนใจผลงานของแซมติดตามอยู่นะคะก็ลองเข้าไปดูในอีกบทบาทหนึ่งได้นะคะของMycroft Holmes นะคะ ส่วนภาพรวมนะคะของหนัง Enola Holmes นะคะพูดถึงประเด็นของการเจริญเติบโตของวัยรุ่นนะคะคุณก็จะได้นะคะฟังสำเนียงอังกฤษที่หรูหรามากนะคะคือตัวละครในเรื่องพูดสำเนียงอังกฤษที่แบบฟังแล้วแบบอิงรู้สึกว่ามันไพเราะดีนะคะแล้วก็ความสัมพันธ์ของความรักแบบ puppy love ในเรื่องนี้นะคะก็มาแค่จางๆเบาๆพอให้ได้ปลื้มนะคะไม่ได้โหดร้ายไม่ได้เข้มข้นอะไรนะคะแล้วก็พูดถึงประเด็นการเจริญเติบโตการค้นหาตัวเองของวัยรุ่นมากกว่าอย่างที่บอกว่าฟังดูมันเหมือนพฤติกรรมวัยรุ่นยุค 2020 มากกว่าที่จะเป็นวัยรุ่นอังกฤษสมัยก่อนมากๆค่ะแล้วก็จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของเรื่องนี้เลยนะคะก็คือวิธีการเล่าเรื่องแบบการทลายกำแพงที่4นะคะสำหรับใครที่ไม่คุ้นเคยกับคำศัพท์นี้นะคะอิงจะอธิบายให้ฟัง สมัยก่อนนะคะการแสดงละครเนี่ยถ้าเราพูดถึงการแสดงละครบนเวทีนะคะเขาจะมีเซตฉากนะคะโดยที่ในฉากเนี่ยเราจะพูดถึงกำแพงทั้งหมด3จุดใช่ไหมคะก็คือกำแพงซ้ายกำแพงที่เป็นหลังฉากแล้วก็กำแพงขวานะคะส่วนด้านที่เป็นคนดูเนี่ยเรามักจะเรียกว่า the fourth wall นะคะหรือว่ากำแพงที่4ก็คือเหมือนกับว่ากำแพงที่4ได้ทลายออกแล้วก็ คนดูเนี่ยเหมือนกับว่ากำลังแอบดูชีวิตของตัวละครชีวิตของนักแสดงนะคะที่แสดงอยู่บนเวทีนั่นเองนะคะเราก็มักจะเรียกฝั่งที่เป็นคนดูเนี่ยว่า the fourth wall หรือว่ากำแพงที่4นะคะซึ่งในละครเวทีเนี่ยก็อาจจะมีให้พบกันอยู่บ้างนะคะที่นักแสดงนะคะหรือว่ากำลังแสดงอยู่นะคะรับบทเป็นตัวละครอยู่เสร็จปุ๊บไฟตรงฉากทั้งหมดดับหมดเลยนะคะอาจจะมีแค่สปอตไลท์เหลือแค่ที่ตัวละครหลักตัวเดียวแล้วตัวละครหลักตัวนั้นหันมาพูดกับคนดูในขณะที่ตัวละครแวดล้อมอื่นๆเนี่ย freeze หรือว่าหยุดนิ่งหมดเลยนะคะก็อาจจะมีให้เห็นได้บ้างก็คือมีการ break the fourth wall นะคะกับทำลายกำแพงที่4นั่นเองนะคะส่วนเรื่องนี้เนี่ยคือสำหรับอิงเนี่ยเป็นครั้งแรกที่อิงได้เห็นการ break the fourth wall ในหนังเนาะจริงๆเนี่ยเรื่องอื่นน่ะก็ อาจจะมีการเล่าอยู่บ้างนะคะแต่ว่าตัวละครไม่ได้ถึงกับหันมาคุยกับคนดูแล้วก็พูดเหมือนแบบอ่ะตามฉันมานะแล้วก็หันกลับไป อยู่ในเรื่องต่ออะไรแบบนี้ค่ะมันก็จะมีบางทีใครที่ชอบก็จะรู้สึกว่าเหมือนดู vlog เล่าไปเรื่อยๆนะคะแต่ใครที่ไม่ชอบก็จะรู้สึกว่าระหว่างที่เรากำลังดูเรื่องอยู่นะคะเราก็ไม่อยากให้ตัวละครเนี่ยรู้ว่าเราดูมันก็จะเป็นอีกมุมมองหนึ่งของฝั่งผู้ชมอะไรแบบนี้ค่ะก็ แต่สำหรับอิงรู้สึกว่ามันก็แปลกใหม่ดีสำหรับงานภาพยนตร์ที่ เล่นในสตรีมมิ่งแบบนี้อย่างที่บอกนะคะใครที่สนใจอยากไปหาดูนะคะเป็นเรื่องใหม่มากๆเพิ่งออกมาปี 2020 นี้เลยนะคะกับ Enola Holmes นั่นเองค่ะก็ลองดูได้ใน Netflix นะคะใครที่อยากจะพูดคุยกับอิงนะคะอยากจะมีคำแนะนำอยากให้อิงรีวิวหนังเรื่องอะไรนะคะเข้ามาคุยกันได้ที่ Facebook แล้วก็ Twitter ของ Better Story Podcast นะคะสุดท้ายนี้นะคะหวังว่า podcast นี้จะมีประโยชน์กับคุณนะคะเอาไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะคะสำหรับวันนี้อิงไปแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะ